รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เอาละครับวันนี้ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนในวาระดิถีปีใหม่ก็ถือว่าโชคดี วันนี้ เป็นวันดี สวัสดี ปีใหม่หน่อยหน่อยหน่อยชาหน่อยหน่อยแม่ชาชา
เฮ้ย เอาเนื้อ โอ้โห แม่อาพูดท
ใน
วา
ระ
ดิ
ถี
ขึ้น
ปี
ใหม่
นี่ถามจริงไม่มีงานกันเลย ฮะ
อะไรก็แบ่งกัน
เล่นอะไรกันตั้งหนา
แบ่งกันพูดไง
แบ่งกันเยอะเกินไป
ในวาระดิถีปีใหม่
ใช่
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและวันนี้ทางเฮฮาคาเฟ่ของเรามีโปรโมชั่นและมีรางวัลพิเศษ
วันนี้เราจะแจกทอง
จะแจกให้กับทุกคนคนละ
หนึ่งข้อ
น้อยเกินแม่
คุณนายครับพูดแล้วเคยโดนเตะแล้วหล่นลงมาไหม จะมารอเล่นมันเป็นทองใครก็อยากได้
คนละหนึ่งเส้น และข่าวดีกว่าที่เราจะได้รับทองคำก็คือว่าลูกชายของผมกับลูกสะใภ้ของผม จะมาแต่งงานกันในวันนี้เลย
โอ้โห ทางออกไนเตรียมของเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วขอเชิญลูกชายของผมคุณเบิ้ม และน้องคิง
ตบมือ
เบิ้มเอ้ย
ครับแม่
สวมขิงให้น้องแหวน
แหวนจ้ะแม่สวมแหวนให้น้องขิงจ้ะ
สวมแหวนให้น้องขิงลูก
ไม่ บริบูรณ์รับไม่ได้
เฮ้ย เป็นไรลูกขิง
เป็นไรเป็นไร
โอ้ยไม่ล้มขนาดนั้นหรอก เขายังตั้ง
เดี๋ยวให้ผมประคองเองครับพ่อ
อ๋ออะไร
ขิงเวียนหัวค่ะแล้วรู้สึก
เฮ้ย ขิง
หนูจะเป็นลมหรือเปล่าลูกจะเป็นลม
ขิงไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ
มันคลื่นไส้จะอ้วกอะค่ะ
ขอโทษนะคะลักษณะนี้เหมือนคนมีอาการแพ้ท้องนะคะ
เฮ้ย
แพ้ท้อง ขิงแพ้ท้องได้ยังไงครับ
หนูไม่ได้เสียกัน
เพราะว่าเราสองคน ยังไม่ได้มีอะไรกันเลยครับ
อ้าวไม่มีอะไรกันแล้วท้องได้ไงอะ
คิงท้องกับพี่ใหญ่ค่ะ
พี่ใหญ่ ไอ้ใหญ่
ขอโทษพี่ใหญ่
มา
มันยังไงไอ้ใหญ่
เพื่อนรัก ฉันต้องขอโทษแกจริงๆว่ะ
ไอ้ใหญ่ ไอ้สาราวัด
สารเลว
สารเลว
บ้าเลยสารวัตร
เป็นนักร้องหรือเป็นตลกเนี่ย
ทำไมกล้าทำกับแบบนี้วะฮะไอ้เพื่อนชั่ว
เฮ้ย ต้องตาย
ใจเย็นกันนะคะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เบิ้มอะยังมีขมิ้นอยู่ทั้งคนนะคะเป็นแฟนกับขมิ้นไหมคะ พี่เบิ้มคะ
ไม่ พี่ไม่ชอบ พันกระเป๋า
พันกระเป๋าหมากระเป๋าอุ้ยหมากระเป๋าหรือเปล่าคะ
หมากระเป๋า
โอ้ตายแล้วเลือกมาแบบนี้ก็ขอให้นกนะคะ
นกอะไร
โธ่ ทำไมต้องนกตลอดเลยเรา
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ คงต้องไปฟังเพลง นกตลอดของแซคชุมแพแล้วล่ะ
นกตลอดทำไมต้องนกตลอด นกตลอดยังไงยังไงยังไงก็นกตลอดเรื่องของหัวใจ มันเป็นจังไร ทำไม
ต้องนกตลอด ก็ไม่เคยเข้าใจเวลารักใครสักคนชอบใครกี่หนก็โดนแททุกทีจากเหนือจดใต้ไม่เคยเจอรักดีๆหลอกกันเหมือนพี่ จนหัวใจปีปน ฮักสาวเหนือมันก็บอสมหวังหรือว่าเป็นเพราะว่าปี้น่ะมันชอบเลี้ยงนกไอ้อย่างเนาะมันก็เป็นจะอี้นี่ขนาดอาบน้ำมันก็ยังใจนกปลาปะเต๋อปลาล้ำปลาเหลือแป่งบ้านกี่เตื้อมันก็ยังใจนกมาที่เรื่องหัวใจ ปี ก็เลยมีแต่นก ไม่ได้อยากอกหัก แต่พอรักใครสักคนเพื่อนก็ทิมมาเพื่อนก็ปาน้ำตาพังอยู่เรื่อยไป อยากเจอใครสักคน ที่ฮักกันไม่นอกใจก่อความฮักที่ยิ่งใหญ่ให้มันแข็งแกร่งได้ใจ ให้เหมือนกับนกอินทรี โอ้ยอยากมีความฮั ดีดีบ่แม่นมาลีมาลอยหัวใจฮักตลอดบ่ฟ้าไฟสี่ได้บ่สี่ได้บ่สี่ได้บ่โอ้
นกตลอดทำไมทำไมทำไมต้องนกตลอด นกตลอดยังไงยังไงยังไงก็นกตลอดเรื่องของหัวใจ มันเป็นจังได ทำไม
ทำไมต้องนกตลอด พอไปชอบเศร้าตายเธอก็แลงว่าโสดแต่แล้วก็มาขอโทษบอกว่าแควนจับได้ไอ้ยักษ์ขี้หกทั้งทีมาโลกให้มีเจยซาทูไอ้คาย ช่วยหัวใจผมที
นกตลอดทำไมทำไมทำไมต้องนกตลอด นกตลอดยังไงยังไงยังไงก็นกตลอดเรื่องของหัวใจ มันเป็นจังได ทำไม
ทำไมต้องนกตลอด
สวัสดี
ออกที่จะปิดประตู มายืนขวางอยู่นั่นแหละ ปิดยังไงล่ะเอาเดี๋ยวฉันยังไม่ได้เข้าไปเลย เอาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ นี่เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามคำเดียว
อะไร
ออกไปทำไม เมื่อกี้เข้ามาแล้วนี่
นี่
ยังไงยังไง
ยังไงจ่ายเงินมันจะดีๆพวกแกน่ะ
คือตอนนี้เจ๊ของผมกำลัง
เดี๋ยวพอไปพูดจ่ายเงินก็ข้าม dialogue เขาก็ยืนงง
อย่าพึ่งสิ
เอาพูดสิ
เขาก็นั่งท่องอยู่ตั้งนานแล้วเขาจะได้พูดตอนไหน
อย่ามารบกวนรบกวน
รบกวนรบกวน
อย่ามารบกวนเจ๊หนีนี่นะกู ว่ามันชื่อพูดอะไรเนี่ย
ไปสิเรา นี่ต้องคอยบอกหมดเลยเหรอ
ให้โอกาสพวกเราถึงค้าเอ๋แจ๊
เดี๋ยวโอ้ตอนพูดปกติไม่เห็นมีลิ้นเลยอ่ะ
ช่วงเรียช่วงเรีย
อ๋อช่วงเรียแข้งเรียขา
เอาเป็นว่า ค่าเช่าห้องของพี่เบิ้มกับพี่ใหญ่ที่ค้างไว้อะค่ะเดี๋ยวจะจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
อุ้ยกระจายขอบคุณมากขอบคุณมาก
พวงกุญแจห้องอยู่นี่กุญแจ
โอ้คุณจ๋ามากเลยที่ช่วยพี่
เดี๋ยวเขาเมื่อยเขาก็เปลี่ยนมือเองค่ะ
น่าจะทำไว้นะแบบนี้
จริงเหรอคะ
ทำอะไรคะ
อนุสาวรีย์พ่อดมไง
อันนั้นพ่อหนูค่ะ
เหรอชื่ออะไรนะ
วีว่า
ตกลงวีว่าหรือวีวี
ถ้าเกิดร้องเพลงชื่อวีว่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดปกติ
ชื่อวีวีค่ะ
เหรอ
ใช่
ดูท่าทางจะไม่มีวี่แววซะแล้ว
มีสิ
มีนะ
วีว่าเราก็ไปบ่อยนี่
ใช่อยู่แถวสุขาพิบัติอะไร นานมาแล้วนานมาแล้วป่านนี้หมอนวดแก่หมดแล้วมั้ง
เคยไปเหรอคะ
สี่
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตงมาลับลับลอลอ
จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าหน้าเขาเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่รู้ตัวค่ะ
แหมแค่นี้ต้องพลางหน้าไปด้วยเหรอพี่
เขามุ่งมั่นค่ะ
หน้าผมเป็นไรเหรอ
เอากระจกเขาไป
ไปแกล้งทำไมอ่ะ
ดำปีไปหมด
อะไรเหรอ ไม่เป็นไร
บ้าบอเลย
เอาให้ดู
เดิมนะ
หล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมว่ะคุณพี่ขา
หล่อเหมือนเดิม
ไปแกล้ง
ไปกันหมดเลยอะ
ยังมีน้องสาลายอีกนะน้องสาลาย สาลาย
โอ้โห
นี่นี่ถอยไปถอยไป มาถึงก็ดีแล้ว
ทีหลังเกาะดีๆนะ
อ้าว
ทำอะไรทำอะไร
บีบแต่
อุ้ยอยู่นี่
ไหนอ๋ออยู่นี่ อ้าวไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ไปบีบนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นหรอก
ไอ้ปุ่มนี้สตาร์ทเครื่อง
เขาเรียกว่าสตาร์ท
มอเตอร์ไซค์เอาเจแต่ว่าเจสองคนพวกผมไม่เอา
ไม่น่ารัก
ไม่ลองนี่ของมือสองใช้ดีนะ
ใช่นี่ยิ่งเป็นแม่ลูกอ่อนนะโอ้
ย
กลัวอย่างเดียวเจ๊
กลัวอะไร
กลัวเครื่องมันหลวมอ่ะ
ปากนี่เดี๋ยวก็ตบเลย
น่ารักอ่ะบ้าบอ
ถ้าให้เช่าเจ๊ให้เช่าราคาเท่าไหร่
เอ้ยไม่แพงถูกถูกเลยคิดเป็นชั่วโมง
เฮ้ย
นี่ให้ขี่ชั่วโมงละ 5,000
เฮ้ย แล้วค้างคืนอ่ะเจ๊
ค้างคืนนี่ฟรีแถมสบู่กับผ้าเช็ดตัว
อะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่พูดถึงมอเตอร์ไซค์ไอ้ค้างคืนนั้นเป็นม่านรูดแล้วพูดได้ยังไงม่านรูดไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยที่มันมีกระจกใช่ไหม
นี่สนิทกับม่านรูดเลย
นี่ขนาดไม่รู้
ไม่ได้สนิทใครจะไปสนิทกับม่านรูดใช้จูแวตายแล้ว
เขาไม่อยู่แล้ว ไปเอาเพลงเขามาร้อง
ต้อง
ไม่ดังอ่ะมันดังแต่เพลงคนไม่ดัง
ไปเที่ยวซ่องแล้วโสเภณีแทงตาย
ไอ้
แจ็คชุมแพอ่ะ
จ้า
ได้ข่าวเปล่า
ไม่ผม
ที่ราชบุรี
ผิดแล้ว
ไปคอนเสิร์ตกับลำไยไหทองคำนี่ได้ข่าวมานะ
ข้อมูลไม่จริงแล้ว ข้อมูลไม่จริง
ไอ้ที่ตอนกลางคืนลำยงลำไยทีมงานอยู่โรงแรมเราออกไปหาอะไรมา
อันนี้ข้อมูลไม่จริงผมเนี่ยสนิทกับเขาไม่ถามผมอ่ะ
อ๋อแล้วไปมาเปล่า
กับชุมแพเหรอ
บอกเลยว่าเสร็จจากคอนเสิร์ตเขาไม่เคยไปไหนเลย
จริงปะเนี่ย
เขาอยู่ที่ห้อง
ที่โรงแรม
ห้องข้างนอกห้องข้างนอก
บอกแม่มาว่าจะบ่ได้ใจนางว่าแห่ลงดังได้ใจนางไว้บ่ได้ แค่นี้บานได้แค่นี้บานได้
เจ้าก็บ่หัวซา
แม่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน
แม่ไม่ได้กินข้าวแม่ทานก๋วยเตี๋ยวมาหรอจ๊ะ
ไม่ใช่เลย พิซซ่า
ว้ายแม่เล่นฉีกด้วย
เจ้าทำไมสองห้องนะทำไมไม่อยู่ด้วยกันเลยล่ะ
แล้วเจ๊จะอยากรู้ว่าทำไมเจ๊ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเหรอ
ปากดีนะ
ก็ด้วยประสบการณ์ของเจ๊เนี่ยมันก็ต้องอยู่ห้องเดียวกันมาด้วยกันแบบนี้ไม่ใช่ผัวเมียกันหรือไง
เจ๊ดูสภาพฉันสิเนี่ยอย่างฉันเนี่ยจะไปเป็นผัวใคร
ตายเลยตายเลยไม่ได้แอบดูกันเลยพวกเรา
พาใครมา
เมียครับ เมียพ่อ
เมียพ่อก็คือแม่
จ้า
แน่เอาแล้วอุ้ย
ว่างครับ โสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนโม
จริงหรือเปล่าอย่ามาทำเป็นอ้อลงอหลอใจไม่ถึงพอก็ไม่ต้องมา
คนไม่เคยแล้วมันก็เลยไอ้อายใจสั่นควันหายแล้ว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 
อะไรนะกากาว่าไงนะกากา
เมื่อรักที่ถูกลอยแพ
คนเคยเลวคนนี้ขอสัญญาจากนี้ไม่ทำให้เธอรัก
ใครนะ
พี่ขมิ้นพี่สาว
ขมิ้นพี่สาว
ใช่
นี่เดินลึกกิ้งมาเนี่ย
เดินมายางมาเดินมา
ช่างอำซะด้วย คนหรือถังแก๊สกันไม่รู้
ตายคนในถังแก๊สพูดไม่ได้ต่างกันเลย
ไม่พ้นเลย ถ้าอยากจะออกไปก็ออกไปเลยแต่เอากุญแจมาเลย
เอากุญแจ
อยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
คือมาเลยโอ๊ยล้วงอะไรอ่ะ
เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่า
จะไปไหน
คะเพราะว่ารถปูนจะเข้าได้ต้องไปเกี่ยปูน
หลายอาชีพเลย
รับขอรับจ็อบ
อย่าไปอาจเอื้อมเราต้องดูสังขารเรามั่งนะเราต้องดูสารรูปเรา นะว่าเราจะสมกับเขาไหมดูรูปร่างซะก่อนเนี่ยยิ่งมองยิ่งเหมือนแม่ค้าขายปลามึงรู้ป่ะ นะ
เลี้ยงแขกมาวางครับ
ค่ะว่ายังไงคะ
มีห้องเช่าไหมครับ
ห้องเหรอคะแหมถ้าพูดถึงห้องเนี่ยนะ
นี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
รับแขกแป๊บหนึ่ง
ก็เชิญ
อย่าทำแบบนี้นะคะคุณพี่
เฮ้ย โอ้ เต็มหน้าเลยครับ เต็มหน้าเลยครับ จากหน้าเหี่ยวกลายเป็นหน้า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะ กระต่ายคะ จะไปย่องเบาบ้านใครคะ
อันนี้มันไม่ได้ย่องเบาค่ะ มันทำเป็นประจำเวลามันหนีเมียมันไปเที่ยวมันก็ทำแบบนี้แหละค่ะก็ทำแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยว เวลาหนีเมียไปเที่ยวชอบทำอย่างนี้
จ้ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ห้าม
ก็ไปด้วยกัน เมียว
ไม่
จะบ้าเหรอนี่คุณทรงพลเขาอุตส่าห์จัดงานใหญ่โตจ้างดาราจ้างนักร้องมาเนี่ยเขาก็อยากจะโชว์เพราะว่าวันนี้เขาได้เจอลูกกับเมียเขาที่
เงิน เฮ้ย อะไรเมื่อวานเพิ่งคุยกันหยก
เฮ้ยไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ๆตายซะแล้ว
ใครตายมั้งอะสามคนอะ
พวงหรือย่องโอ้โห เพิ่งขอกินเมื่อวานเนี่ย งั้นไม่ต้องงั้นฉันเล่นเองแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรให้ค่ะก็โทรไปหากล้วยไม้สิคะ ฮัลโหล คณะกล้วยไม้อะค่ะ
มาไหม
ใครบ้างอะ
อะไรนะคะ
ไอเด๋อตาย
รู้มาก
ผมไม่เคยมีเมียผมเล่นไม่ค่อยได้แบบนี้
ใครไม่เคยมีเมีย
คุณยังไม่เคยมีนี่คุณยังไม่เลิกที่เหรอคะ
พูดอะไรเนี่ย เมียไม่มี
อ๋อยังไม่มีแล้ว
ผมไม่รู้ว่าการเป็นผัวเป็นเมียต้องเล่นยังไง
ผมชอบตอนที่คุณเล่นอะไร
โอ้ผัวขี้เมามากเหรอ
ขี้เมามากอะ
และในขณะเดียวกันนั้นผัวขี้เมาก็สมสารกลับบ้านมา
ตัวอะไร
อากูครับไอ้นี่ด่าแม่ผม
เฮ้ยเฮ้ยนิว ไอ้โทษเพื่อนครูครับผมอยากร้องเพลงของกวางเอบีนอร์มอลครับ
เพลงอะไรหรือ
ครูเขินทำไมอะครู
เปล่า ขำ
อ๋อ
ครูร้องเพลงพวกนี้มันถึงไม่ดังในวงสาม
ไม่ต้องอาย ที่ใครเคยเห็นน้ำตา